สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกบุญ แชนแนล วันนี้แอดมินจะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง เคล็ดลับเปิดบุญ สะสางหนี้เก่า ทำตามนี้ ชีวิตดีแน่นอนค่ะ แต่ก่อนจะไปรับฟังฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ หากคุณทำมาหากินไม่ขึ้น ชีวิตตกต่ำ เคล็ดลับเปิดบุญ สะสางหนี้เก่า ทำอย่างไรให้บุญหนุนนำ นำทันใช้ในชาตินี้ค่ะ สาเหตุสำคัญที่เป็นกรรมหนักที่ขัดขวางไม่ให้คนนั้นเจริญและร่ำรวยได้ มาจากความไม่กตัญญูรู้คุณพ่อแม่ และผู้ที่มีพระคุณ ผลของกรรมหนักนี้จะไปเป็นอุปสรรคกรรมสำหรับปิดกั้น หรือขวางทางชีวิตเอาไว้นั่นเองค่ะ ดังท่านครูบาอาจารย์ท่านได้เน้นเลยว่าต้องทำเป็นเรื่องแรก ก่อนไปปลดกรรมลดกรรมอื่นทั้งปวง ถ้าทำเรื่องนี้ก่อน เรื่องอื่นๆจะสำเร็จโดยง่ายดายค่ะ คนที่เป็นลูกที่ทำความช้ำใจให้พ่อกับแม่อยู่เนืองๆนั้น ได้สร้างบาปกรรมให้กับตัวเองตลอดเวลา จนยากที่จะมีชีวิตที่เจริญก้าวหน้าได้ ประเภทอยากได้อะไรก็จะบังคับขู่เข็นพ่อแม่ ไม่ได้ดูเหตุผลอะไรเลย พูดจาก้าวร้าว เอาแต่ใจตัวเอง ประพฤติตนไปในทางเสื่อม ทำให้พ่อแม่ช้ำใจอยู่เนืองๆ ไม่เลี้ยงดูตอบแทนท่าน ทอดทิ้งท่าน หลายครอบครัวซ้ำร้ายไปกว่านั้น แยกไปมีครอบครัวใหม่ ยังไม่พอ ยังเอาลูกหรือเอาหลานมาให้พ่อแม่เลี้ยงดูอีก โดยไม่ได้ดูแลค่าใช้จ่าย คิดเอาแต่ได้ เอาความสบาย ลูกแบบนี้สร้างเวรกรรมไม่ดีกับพ่อแม่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โบราณท่านก็กล่าวไว้ว่า ผู้ใดทำให้พ่อแม่ร้องไห้ น้ำตาตกนั้น คนผู้นั้นไม่มีวันเจริญได้ดีในชาตินี้ค่ะ ดังนั้นวันนี้บอกบุญ แชนแนล จึงจะมาเปิดเคล็ดลับ เปิดบุญสะสางหนี้เก่า กับวิธีตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ ซึ่งทำได้ดังนี้ค่ะ 1. ต้องไม่ประพฤติตัว อันทำให้เสื่อมเสียแก่ชื่อเสียงวงตระกูลของท่าน รักษาน้ำใจของท่าน โดยเฉพาะคำพูด อยากทำให้ท่านน้อยใจ หรือเสียใจเป็นอันเด็ดขาด ถึงแม้จะไม่พอใจ ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ขอให้ระงับสติอารมณ์ ให้นิ่งเสียก่อนนะคะ ข้อ 2 ต้องเลี้ยงดูท่านเมื่อเรามีกำลังแล้ว โดยเฉพาะยามที่ท่านชรา เอาใจใส่ในทุกเรื่องของท่าน ทั้งอาหารการกิน ที่อยู่หลับนอน สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ ทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านมีความสุขค่ะ ข้อ 3 ต้องช่วยเหลือดูแลกิจการงานของท่าน ช่วยแบ่งเบาภาระของท่าน เพื่อให้ท่านมีโอกาสได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ค่ะ ข้อ 4 ข้อนี้ถือว่าสำคัญสุด และนับว่าเป็นการตอบแทนคุณพ่อแม่ได้หมดสิ้น ตามหลักพระพุทธศาสนา คือท่านยังไม่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ลูกที่ดี และอยากให้พ่อแม่เป็นสุข ต้องพยายามแนะนำพาท่านให้เข้าใจถึงหลักธรรม ชักชวนท่านสร้างบุญบารมีให้ถูกต้อง ทั้งการทำทาน ถือศีล และเจริญจิตภาวนา ซึ่งต้องใช้กรรมวิธีใดนั้น ขอให้คำนึงถึงความเหมาะสม และโอกาส เท่าที่จะอำนวย แม้พาท่านไปเที่ยววัด ไปทำบุญก็ถือว่าเป็นคนที่มีกตัญญูต่อพ่อแม่แล้วนะคะ หรือถ้าคุณผู้ฟังอยากขอขมาพ่อแม่ ก็สามารถทำได้ดังนี้ เมื่อถึงวันเกิดของเราให้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้พ่อแม่คนละ 1 ชุด ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆ คนละ 1 ผืนค่ะ แล้วตื่นเช้ามาให้ไหว้พระสวดมนต์จบแล้ว จัดหาอาหารอย่างดีที่สุดที่พ่อแม่ชอบ ให้พ่อแม่รับประทาน เมื่อรับประทานแล้ว ให้ท่านนั่งบนเก้าอี้พร้อมกัน และเอากะละมังใส่น้ำอุ่น มาล้างเท้าพ่อแม่ เอาสบู่ฟอกให้สะอาด แล้วล้างด้วยน้ำให้สะอาดค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้ว ให้เอาผ้าเช็ดตัวผืนเล็กๆ ที่ซื้อมาเช็ดให้แห้ง เอาแป้งโรยให้ทั่วให้หอม เอาเสื้อผ้าที่ซื้อมาใส่ให้ท่านค่ะ เมื่อเสร็จแล้วให้พูดว่า กรรมใดที่ลูกได้ล่วงเกินคุณพ่อคุณแม่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอให้คุณพ่อคุณแม่ อโหสิกรรมให้แก่ลูกด้วย เสร็จแล้วให้กราบเท้าท่าน 3 ครั้ง เอาเท้าท่านทั้งสองคน คนละข้าง เหยียบที่ศีรษะของเรา แล้วให้ท่านให้พรเรา นั่นแหละถึงจะล้างกรรมได้ ฟังดูแล้วเห็นว่าไม่ยากใช่ไหมคะ ให้คุณผู้ฟังได้ลองไปทำดู รับรองว่าชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ คุณผู้ฟังคะ เมื่อเราได้แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อพ่อแม่แล้ว เราต้องทำกับผู้ที่มีพระคุณในลำดับต่อไป ทั้งครูบาอาจารย์ ญาติผู้ใหญ่ เพื่อน คน สัตว์สิ่งของที่มีบุญคุณกับเราตามสมควร ตามกาลเวลานะคะ และขอจงจำไว้ให้มั่นอีกครั้งว่า ด้วยแรงกตัญญูนี้จะเป็นบันไดสำคัญที่จะทำให้ทุกคนมีความเจริญรุ่งเรือง และพบกับความร่ำรวยแบบถาวร และจะติดตัวทุกคนไปทุกภพทุกชาติด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากหลวงพ่อจรัญค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ นี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ช่องบอกบุญ แชนแนล ได้นำมามอบให้กับทุกท่านในวันนี้ แอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อย ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ หากคุณผู้ฟังชื่นชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับต้นไม้มงคล ความเชื่อ ฮวงจุ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านร่ำรวยสุขภาพ มีความสุขทุกๆท่าน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ